เอาเลยฮะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ เราเราหิวอ่ะ เออ ทำไมมันในกล่องเราเป็นแบบเนี้ย เออ เดี๋ยวผมก็ต้องไปตั้งค่าใหม่นะ เออ ช่าง ช่างมันเพื่อในการสะดวก เออเนาะ มันสะดวกหน่อย This is a สะดวกหน่อย เออ เดี๋ยว part นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ craft เป็น pickaxe diamond นะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง craft เป็น stick ก่อนใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีก มาเลยครับ ต่อกันเลย จากเมื่อเมื่อกี้มี ไม่ใช่มีคนมาบ้านนะครับ เอ้ยทำไมเสียงแบบเนี้ย ไม่ใช่มีคนมาบ้านนะครับผม แต่ว่า อะไรวะ เออ แต่แบบผม เมื่อเมื่อกี้ดูใช่ไหมครับโอ้ยอีกครั้งหนึ่ง ต้องต้องไปเปิดบิดออตตามนะครับผม เออแม่งมันกระโดดเองไงโอ้ยช้า มันตลอดเลยครับ เออ ของผมอะพอเข้าไปที่ setting รอโคตรนานอะไม่ใช่ นี่ auto jump ปิดนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวผมก็จะไปสำรวจดูว่า เหมือนที่ผมบอกนะครับ ว่าในเซิร์ฟนี้หรือว่าเซิร์ฟอีกอันนึงที่ผมเจอลาวา เอ้ย ถ้าเจอลาวาเซิร์ฟนี้แล้วเราเอาน้ำมาไหม เออ ไม่เอามา เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เอออุ้ยเจอ เฮ้ย ลาวาจริงด้วยวะเออว่ะ เล่นกับเราว่ะ ลาวาว่ะ เออ เดี๋ยว เราขึ้นไปเอาไอ้นั้นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนผมเอาถังน้ำแล้วผมลงที่ลาวานี่เสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงจุดนัดพบที่ผมบอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเทน้ำกันเลย แล้วเอาน้ำกลับ เทต่อเลย นี่เราเอาน้ำกลับ โอ้โหโคตรมืดเลย เดี๋ยวฝนตกอีกละทำไมวะ เออทำไมวะ แบบไม่ค่อยชอบฝนตกไง โอ้ยเดี๋ยวมันเปลืองเพชร กูว่าแล้ว นี่ เดี๋ยวเราขุด obsidian ให้ได้สักประมาณสิบอันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขุดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน เพราะว่าผมก็แบบไม่อยากจะอัดคลิปตอนนี้ด้วยเพราะว่ามัน ฝนตกอยู่ไง ตอนนี้นะครับผมก็ได้ ขุดแล้วได้สิบอันแล้วแหละเออถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าฝนตกหนักอีกแล้วเออ เกือบ เออเกือบทุกวันอ่ะเออบอกได้เลยเกือบทุกวันอ่ะ ไป ถ้ามีเสียงแบบวืดวืดก็ ขอโทษด้วยนะครับ ว่าเป็นแบบ เออเสียงฝนตกอ่ะเออต้องพยายามพูดดังๆหน่อยแหละ นี่ครับสิบอัน obsidian เออนี่ครับ มาเลยครับมาต่อกันเลย เมื่อกี้แบบมีเสียงรบกวนนะครับ เออมาต่อกันเลย โหมืดด้วย เออสวยแล้วชีวิตครั้งนี้ เออพลางกลับก็ปักทอดไปแล้วเอ้า ทอดหมด สวยชีพ เดี๋ยววิ่งไปบ้านพยายามวิ่งให้เร็ว และเร็ว และเร็ว เพราะว่ากูกลัว นอนก่อนนะครับผม เออฝนตกโคตรหนักอ่ะ เออ ที่ผมได้หยุดคลิปเมื่อกี้ก็ เออน้องผมเรียก ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะทำสักประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง ขุด ขุดปิดตรงนี้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ใช่ ขอโทษ เออเดี๋ยวเรามา ทางหน้านี้เลย นี่นี่แล้วก็ นี่นี่สามบล็อก ตั้งบล็อกดิน เพื่อไม่ให้เปลืองบล็อกไง ตามหลักแล้วอ่ะมันไม่ต้องตั้งก็ได้ ตรงนั้นอ่ะ เออเพราะว่ามันเปลืองไง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป craft Flint and Steel กัน เราต้องใช้อะไรนะครับ เออเหล็กหนึ่งอัน เหล็กเรามีแล้ว flint หนึ่งอัน เอา flint เราก็มีแล้ว ตอนนี้เราก็ได้เวลา craft ไฟแช็กแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ craft ไฟแช็กแล้ว เนี่ย ไฟแช็กของผม มามาจุดกัน นี่ ประตูนรกของเราแต่ว่าตอนนี้ผมเสียวมากครับ เดี๋ยวผมขอ จบคลิปโอ้ยไม่จบ ยังไม่จบเราจะทำอะไรต่อดี ผมว่าผมยังไม่อยากไปนรกอ่ะเออ ยังไม่พร้อมอ่ะ ทำอะไรต่อดี เออเดี๋ยวเราตัดไม้กันดีกว่า เนาะ ตัดไม้กันเนาะ เออตัดไม้ตัดไม้ เดี๋ยวค้าเป็น นี้มาก่อน แล้วก็วางอันหินก่อนในละหิน นี่ไง ก่อนนี้ครับ ตัดให้หมดเลยอะแม่ง ตัดตัดหมด มาต่อกันเลย เดี๋ยวเราจะตัดให้หมดนี่เลย เราจะตัดให้หมดนี่เลยครับ เออจะหมดไหมวะผมว่าไม่อะ ทุกอย่างเป็นคำโกหก เออโคตรโกหกอะ โอ้ โกหกครับ โอ้ยติด hunger ต้องอยู่นิ่งครับ ไม่งั้นมันก็จะหิวง่าย อ๋อเจ็บ มีคนตีหัวครับ ก็เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสถานะ hunger แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าผมจะ ลองไอ้นั้นทำอยู่เดี๋ยวผมวิ่งเออดูมันลดแล้ว ครึ่งอัน โอ้ยเกลียดสถานะ hunger มันกำลังจะหมดแล้วเออหมดแล้วไป ตัดไม้กันต่อเลย นี่คือ อ๋อที่ผมมาต่อ เดี๋ยว ไม่มีไม้โอ๊กแล้ว ถามจริงดิไม่มีแล้วเหรอ เนี่ยตรงนี้มีอีก เออเดี๋ยว เราจะสร้างบ้านหลายหลายแห่งครับ เอออาจจะเป็นที่แบบ ที่ไม้ dark oak เออถ้าได้ เออต้องคิดอลังการไว้ก่อนอลังการเออ อลังการก็หมดแล้วไม้โอ๊กทางนี้ขี้เกียจไปทางนู้นนะครับ ผมว่า ตัดไม้ birch ไปดีกว่า พอใช้ในวันหน้านะครับ เออตัดสักนิดเดียวก็พอละเออ part นี้ เพราะว่ามันว่างไงผมยังไม่อยากไปนรกเลยตอนนี้ แม่งกลัวแก๊ส อีแก๊สแม่มึงก่อกวนชาวบ้านโอ้โห ก็ว่าแบบ เข้าไปแบบ ได้ยินเสียงเสียวเลย แบบเปลแบบไม่อะไรวะ เออแบบเสียงแก๊สเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหผมเคยไปนรกแล้วแบบ แบบเซอร์โวอ่ะเออแม่งได้ยินแอ๊ด กูนี่ออกเลยแม่งก็ออกไม่ทันตายเลยครับ เออเพราะว่าแก๊สมันยิง สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกดซับให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ